ครับ สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องหมวดฟื้นเด้อนะครับ ตอนนี้ช่องหมวดฟื้นเด้อก็พาท่านมานะครับ ไหว้นะครับ องค์ปู่ปาริจิตนาคราช และก็บริวารนะครับ นะครับ คำไหว้นะครับ นะโมสามจบก่อนนะครับ นะโมสามจบก็คือ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ อิมินา สักกาเรนะ ชยะ ชยะ ปาริจิตนาคราช มหาลาภัง ปสิทธิเม นะมะนาโค อริยเมตตโย โพธิสัตโต นะโมพุทธายะ อิมินา สักกาเรนะ ชยะ ชยะ ปาริจิตนาคราช มหาลาภัง ปสิทธิเม นะมะนาโค อริยเมตตโย โพธิสัตโต นะโมพุทธายะ อิมินา สักกาเรนะ ชยะ ชยะ ปาริจิตนาคราช มหาลาภัง ปสิทธิเม นะมะนาโค อริยเมตตโย โพธิสัตโต นะโมพุทธายะ นะครับ พอสามจบนะครับ ก็ขอบารมีนะครับ องค์ปู่ปาริจิตนาคราชนะครับ จงดลบันดาลให้ข้าพเจ้าทั้งหลายนะครับ มีโชคมีลาภนะครับ เฮงเฮงรวยรวยกันทุกทุกคนนะครับ จบแล้วครับ ก็จะพาท่านไปดูรอบบริเวณองค์ปู่นะครับ ว่ามีบริวารของท่านกี่องค์นะครับ มาเรื่อยๆนะครับ เราจะเวียนไปทางทิศนะครับ ทิศใต้นะครับ เราจะเวียนไปทางทิศใต้นะครับ องค์แรกนี้ก็จะเป็นนะครับ เป็นองค์พญานาค สีม่วงนะครับ ก็จะเป็นพญานาคนะครับ ประจำวันเสาร์นะครับ สีม่วง ถัดไปก็จะเป็นองค์พญานาคนะครับ สีเผือกเหลือง ก็จะเป็นพญานาควันพุธกลางคืนนะครับ ถัดไปนะครับก็จะเป็น องค์พญานาคนะครับ สีชมพูนะครับ สีชมพูนี่ก็จะเป็น พญานาคประจำวัน อังคาร สี ฟ้าหรือสีน้ำเงิน ก็จะเป็นพญานาคประจำวัน ศุกร์ นะครับ เราก็เดินไปเรื่อยๆนะครับ อันนี้ก็จะเป็น ศาลพระพรหมนะครับศาลพระพรหม อันนี้ก็จะเป็นศาลพระพรหมนะครับ พระพรหมสี่หน้านะครับ อันนี้ก็จะเป็น ศาลปู่ย่าตายายนะครับ อันนี้ก็จะเป็นศาลพระพรหมนะครับ อันนี้ศาลปู่ย่าตายาย เราก็จะไปดู องค์ต่อไปนะครับ องค์ต่อไป ก็จะเป็นพญานาคนะครับ ประจำวัน พุธนะครับ สำหรับองค์พญานาคประจำวันพุธนี่ก็จะเป็น สี นะครับ ก็จะเป็นสีเขียวนะครับ นี่นะครับพญานาคประจำวันพุธนะครับ นี่เป็นสีเขียว สวยงามมากนะครับ ถัดไปก็จะเป็น พญานาคนะครับ ประจำวัน จันทร์นะครับ สีเหลืองนี่จะเป็นวันจันทร์นะครับ สีเหลือง สีเหลืองทองนะครับ เหมือนองค์ปู่ปาริจิตนาคราชนะครับ อันนี้ก็จะเป็นของนะครับ เป็นของ นี่นะครับ นี่ก็จะเป็น นะครับองค์พญานาคประจำวัน พฤหัสบดีนะครับ คือสีส้มนั่นเองนะครับ นี่นะครับ สีส้ม ถัดมาก็จะเป็น นะครับ องค์พญานาคประจำวัน อาทิตย์นะครับ อาทิตย์นี่ก็จะเป็นสีแดงนะครับ นี่นะครับ อันนี้ก็จะเป็นพระประจำวันนะครับ นี่ครับเป็นพระประจำวันอยู่ด้านหน้านะครับ อันนี้ก็จะเป็นพระประจำวันนะครับ อันนี้ก็บทสวดต่างๆนะครับ นี่นะครับ เราจะพาท่านนะครับ เดินต่อไปนะครับ นะครับ ที่เห็นอยู่นี่ก็จะเป็นศาล อันนี้ก็เป็นศาลแม่โสระพีโสระพานะครับ นี่นะครับ ศาลแม่โสระพีโสระพา นี่นะครับ ที่เราเห็นอยู่นี้นะครับ เป็นศาลแม่โสระพีโสระพานะครับ ซึ่งเราอัญเชิญมาจากบ้านกกอกนะครับ ก็จะอยู่ตรงโพนค้อนะครับ ทางทิศใต้ของโพนค้อ แล้วก็ถัดมานะครับ ก็จะเป็นองค์ปู่พญานาคนะครับ ยศสุวรรณนาคานะครับ เราก็อัญเชิญมานะครับ จากบ้านกกอกเหมือนกันนี่นะครับ มาประดิษฐานไว้นะครับ ตรงบริเวณด้านทิศใต้นะครับ ของโพนปวก โพนค้อนะครับ อันนี้จะเป็นต้นค้อนะครับ ต้นค้อนะครับ มีทั้งองค์ปู่ยศสุวรรณนะครับ ยศสุวรรณนาคา แล้วก็แม่โสระพาโสระพีนะครับ ก็ตามมาเรื่อยๆ นะครับ ตามมาเรื่อยๆ ต่อไปก็จะเป็นนะครับ องค์ปู่ปาริจิตนาคราชนะครับ จำลอง อันนี้ก็องค์ปู่ปาริจิตนาคราชจำลองนะครับ นี่นะครับ ก็จะเป็นสีทองนะครับ นี่นะครับ อันนี้ก็จะเป็นองค์ปู่จำลองนะครับ นี่นะครับ อันนี้ก็จะเป็นองค์ปู่ปาริจิตนาคราชนะครับ องค์จำลองนะครับ อันนั้นก็จะเป็นองค์ใหญ่นะครับ องค์ใหญ่ นี่นะครับ ครับ ก็พาท่านชมไปหมดแล้วนะครับ ที่มองเห็นนะครับ ก็จะเป็นตรงที่นะครับ ครับ บูชานะครับ เครื่องเซ่นไหว้ต่างๆ บริเวณนี้ก็จะเป็นสถานที่นะครับ อันนี้ก็จะเป็นสถานที่นะครับ นางรำนะครับ สถานที่นางรำนะครับ นี่ก็จะเป็นสถานที่นางรำ นี่นะครับ เวลารำบวงสรวงรำแก้บนนะครับ ก็จะมารำอยู่ตรงนี้นะครับ เนื้อที่ก็จะกว้างนะครับ เกือบ 2 งานนะครับ บรรจุนางรำได้ไม่น้อยกว่า 1,000 นะครับ อันนี้ก็จะเป็นที่ประสานนะครับ รับธูป ดอกไม้ บายศรี เครื่องเซ่นไหว้ต่างๆ นะครับ นะครับ ธูปก็สำหรับบูชาไหว้องค์ปู่นะครับ ก็เก้าดอกนะครับ เก้าดอกนะครับ เมื่อรับดอกไม้ธูปเทียนตรงนี้นะครับ ส่วนธูปนี้ฟรีนะครับ ธูปฟรี นี่นะครับ ก็จะมาปักขอพรตรงนี้นะครับ ก็จะมีป้ายคำบูชานะครับ ตรงนี้คำบูชา นี่ครับ เป็นกระถางธูปนะครับ สำหรับปักธูปนะครับ อันนี้ก็จะเป็นคำกล่าวบูชานะครับ ตั้งนะโมสามจบนะครับ เหมือนคำกล่าวที่ผมกล่าวตอนถ่ายครั้งแรกนะครับ คลิปนี้ก็จบลงเพียงเท่านี้นะครับ ฝากกดติดตามช่องหมวดฟื้นเด้อด้วยนะครับ ขอบคุณนะครับ สวัสดีครับ